พร้อมหรือยังครับ วิธีเปิดก็คือลากเข้าไปเอาใช้ Photoshop เปิดเลยครับ ใช่ พอ Photoshop เปิดไฟล์ RAW เนี่ยนะครับ มันจะเด้งขึ้นไปที่ Camera Raw อัตโนมัตินะครับ
ใครเวอร์ชันเก่าเสร็จ
วันก่อนผมเอา Camera Raw 8.1 ไปโหลดไปเอาลิงก์ไปโพสต์ไว้ไม่รู้ว่าใครโหลดมาเล่นหรือเปล่า ผมใช้ 8.1 ตัวล่าสุด นบาสไม่ได้เอาคอมพิวเตอร์มานะบาสจะง่วงนะครับ <laughs> สังเกตว่ารูปนี้นะแจ็คถ่ายได้ ถ่าย คือเข้าใจกล้องนะครับ เข้าใจกล้องเยอะมากคือถ่ายไม่หลุดส่วนของไฮไลท์เลยนะครับ สังเกตว่าไฮไลท์ที่หน้าที่จะหลุดคืออยู่ตรงนี้เนี่ยแจ็คเก็บตรงนี้มาดีมาก ถ้าเป็น Canon นะครับ ผมเห็นก็คือจะต้องเก็บส่วนของ Shadow เนี่ยให้พอดี โดยที่ไฮไลท์หลุดช่างมัน เพราะว่าเราสามารถที่จะใช้ความสามารถของโปรแกรมเนี่ยดึงไฮไลท์กลับมาได้ แต่ถ้าเป็นนิคอนเนี่ยดึงไฮไลท์ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึง แต่ก็ดึงได้นะครับ แต่ gap สั้นมากแคบมาก โอเค ต่างดูช่วยดูนิดนึงว่าก๊อปไฟล์อะไรได้หมดหรือยัง ตอนนี้หมดแล้วใช่ไหม ฝั่งนี้ล่ะฝั่งนี้หมดยัง โอเค ข้างหน้าหมดแล้วนะ เปิดครับ ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะมีพื้นฐานทาง Photoshop มาพอสมควรแล้วนะครับ แต่ว่า วันนี้ผมก็จะสอนเทคนิคอะไรบางอย่างที่ใช้อยู่ประจำที่เป็นพื้นฐานนะครับ อาจจะรู้อยู่แล้ว หรืออาจจะมีเทคนิคที่แตกต่าง กับที่ผมแนะนำวันนี้ไปก็ลองดูนะครับ อาจจะเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่ง
ก็ดาวลง Windows หายแน่นอน
โดยปกติผมจะใช้ Camera Raw แค่ปรับ exposure นะครับปรับสว่างปรับอะไรแค่นั้นเอง แล้วก็ค่อยไปถึงไปทำใน Photoshop ในกรณีที่เอาภาพนั้นมาใช้โดดๆนะครับไม่ใช่ mass ไม่ใช่เยอะๆ อย่างสมมุติเราไปถ่ายรับปริญญามาอย่างนักขวัญถ่ายรับปริญญาบ่อยๆหลายๆคนเนี่ยถ่ายงานที่เป็นโอ้โหสัก500รูปหรือ800-900รูปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งมาใช้ Camera Raw ผมบอกเลยว่าเหนื่อยเลยนะครับ สิ่งที่ตอบตรงนี้ได้ก็คือ Lightroom นะครับ Lightroom น่าจะจบที่สุด แต่ผมใช้ Mac นะครับ ผมก็เลยไปใช้ Aperture มากกว่า ก็ใกล้ๆคล้ายๆเคียงกัน อยู่ที่ความถนัดนะครับ อยู่ที่ความถนัด Aperture ก็มีส่วนที่ดีของเขา
อันนี้โปรเสียได้แต่ผม
แล้วก็ในส่วนของ Lightroom ก็มีส่วนที่ดีของเขาเหมือนกัน
พลาด นะ พลาดแน่นอน กัดแน่นอน
โอเคไหมฝั่งนู้นเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยผมจะเริ่มแล้วนะ
ยังไฟล์ไม่เห็น
โอเคนะครับ
ไฟล์ไม่เห็นมาทางนี้เลยไฟล์อยู่ไหน อ๋อ เอาบอกไฟล์ครับไม่เอาไวรัส รู้สึกผ่านมา เกือบทุกคนเลยอะ
ของแถมของแถม
ของแถมมาเพียบแน่เลยด้านหลังเนี่ย
ใครมีไฟล์ close up ครับ เดี๋ยวผมว่าเอาที่ผมก็ได้ เอาที่ผมก็ได้
นะ แดงเป็นเลือดหมูเลยไม่ใช่ แต่งอยู่ข้างล่าง
ผมก็ถ่ายมุมนี้มาเหมือนกันนะ แต่ว่าผมไม่ได้เก็บส่วนของ Shadow มาได้ครบๆเหมือนของแจ็ค
ชื่ออะไรครับ เดี๋ยวพี่สุพจน์ ไฟล์ชื่ออะไรอ่ะ ไฟล์ที่โหลด
N อะไรไม่รู้
อยู่ไฟล์เดียวอ่ะ อ๋อ
นั่นแหละ
เดี๋ยวเอาที่ผมก็ได้ ครับครบหมดละ
เอาแยกยกจอมาด้วยเหรอ่ะ
ปวดตาใช้จอเล็ก แก่แล้ว
กระเทือนเลยเนี่ยแก่แล้วเนี่ย
มันไม่ฟินอ่ะแต่งรูปไม่มันอ่ะ
น้าแม็กผมขอแฮนดี้ได้
ไม่เล่น 32 นิ้วแล้วนะ
เพราะผมจะก๊อปไฟล์นี้ให้
ไม่ไหวขี้เกียจยก
เอาไฟล์นี้ไปทำต่อ
หนัก
อีกเคสหนึ่ง ได้เลยได้เลย5427
เข้าถ่ายน้อย เดี๋ยวพลาดตลอด โอ้กาว น้องคนนี้ต้องใส่ พันแปด อยู่เนี่ยคม เราจะเริ่ม เข้าไป อันนี้ข้างนอกสบายอยู่ คือข้างใน แล้วก็กด ไม่ก็คนละเรื่อง
โอเค คิดว่าได้ครบแล้วนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มกันนะครับ ผมจะเริ่มจาก basic ง่ายๆก่อนนะครับ ก็คือการใช้ RAW 2 ไฟล์ นะครับ มาผสมกันโดยผมเรียกมันว่าการขยาย Dynamic Range ของกล้อง ของภาพที่เราได้ แต่เราใช้ความสามารถของโปรแกรมนะครับ สมมุติว่านะครับ รูปนี้เนี่ยถ่ายได้พอดีแล้วนะครับ ถ่ายได้พอดีเสร็จปั๊บผมใช้วิธี เพิ่ม exposure ขึ้นไป เพื่อที่จะให้ Dynamic Range ส่วนที่มืดนะครับ ส่วนของ Shadow ตรงนี้เนี่ยให้เห็นรายละเอียด ผมดึงขึ้นไปโดยที่ยังผมไม่สนนะครับว่าส่วนที่มันหลุดไฮไลท์ที่มันไฮไลท์ที่ไม่มีรายละเอียดอยู่ที่ตรงไหนนะครับ ผมดึงขึ้นไปเรื่อยๆถึงจุดหนึ่งนะครับ แล้วผมดึงไฮไลท์ไปทาง ลึกตรงนี้ นะครับ สังเกตว่าไฮไลท์ผมกลับมาแล้ว โดยที่รายละเอียดของ Shadow ยังอยู่ ผมดึงกลับมานิดนึง โอเค ผมใช้แค่นี้เสร็จปั๊บผม Open Image มันก็จะถูกส่งกลับมาที่ Photoshop ทันที ปึ๊บ นะครับ แต่ผมยังไม่หยุดแค่นั้นนะครับผม ซ่อน Photoshop ไว้ก่อน แล้วผม เปิดอันนี้อีกทีหนึ่ง นะครับ มันก็จะมาเปิดที่ Camera Raw เหมือนกัน เหมือนเดิม นะครับโดยที่ใช้ไฟล์นี้ นะครับ ผมกดที่ default ก่อน ใช้ไฟล์เดิม นะฮะ แล้วผมก็ open image ทีหนึ่ง สังเกตไปไหมว่า ไฟล์เดียวกันแต่คนละ exposure กัน เห็นไหมครับ มี PR PCR นะครับ 4594-2 นะครับ ขีด 2 คือ อะไรนะครับ โอเค ไฟล์นี้เป็นไฟล์ standard นะครับ ไฟล์นี้ก็จะเป็นไฟล์ที่ เพิ่มไฮไลท์มาแล้วนะครับ ผมจะเอาไฟล์นี้เป็นไฟล์ตั้งต้น โดยที่ผมเอาไฟล์นี้เป็นไฟล์ standard ที่เอามาใช้อีกทีหนึ่งผม select all นะครับ เลือกมันทั้งหมดโดย Ctrl A ครับ เลือกทั้งหมดนะครับ วิธีง่ายที่สุดให้อยู่ในตัวนี้นะครับ ตัว เมาส์เนี่ยให้ไฮไลท์อยู่ที่นี้ ถ้าเกิดไม่ไฮไลท์ตรงนี้มันจะลากไม่ไปนะครับ ผมลากมาเฉยๆเนี่ยครับ ผมลากมาทับอันเนี้ยนะครับ ลากมาทับอยู่ตรงกลาง อาจจะไม่ตรงนะครับ มีปัญหาละว่ามันไม่ตรง ถ้างั้นผมเอาทิ้งก่อน ใช่ไหม เมื่อมันไม่ตรงขึ้นมาปั๊บเนี่ย ให้ใช้ เอา select ออกก่อน นะครับ อันนี้ จะเป็นเทคนิคหนึ่ง จริงๆก็แจ็คสอนผมมาหลายปีแล้วนะ เทคนิคอันเนี้ย จำได้ไหมครับแจ็ค พร้อมๆกันนะครับ นี่ไฟล์แรกนะครับ นี่ไฟล์ที่2นะครับ ผมจะลากไฟล์นี้ไปอยู่ไฟล์นี้นะครับ ผมใช้วิธีนี้ครับ กดอันนี้นะครับ ลากไปนี้ให้อันนี้ไฮไลท์ เห็นไหมฮะ มันจะไฮไลท์ เสร็จแล้วผมลากกลับมาอีกทีหนึ่ง ไฮไลท์นะครับ แล้วผมลากไปอีกทีหนึ่ง แล้วผมกด Shift ค้างไว้ แล้วผมมาปล่อยที่ตรงนี้ ปึ๊บ มันจะตรงครับ ทันไหม ไม่ทันเอาใหม่นะครับ อ่ะ ผมอันนี้ก่อน ทิ้งก่อน เรามี2ไฟล์นะครับ ที่จะซ้อนกัน นะครับ เรามี2ไฟล์ที่จะซ้อนกัน ผมเลือกไฟล์ที่2เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ผมจะเอาไฟล์ที่2มาใส่ไฟล์แรกนะครับ โดยวิธีผม ตรงนี้นะครับ ไฮไลท์ตรงนี้นะ ไฮไลท์เสร็จปั๊บผม คลิกเมาส์ค้างไว้ที่นี่ แล้วลากมันไป ที่อันแรก แล้วปล่อยให้มัน จนกระทั่งมันไฮไลท์ขึ้นมาเห็นไหมฮะ มันจะ blink ขึ้นมา พอ blink ขึ้นมาปั๊บผมลากกลับมาให้มัน blink อันที่2 เห็นไหมครับ แล้วผมลากไป blink อันแรกเท่าเดิม ก่อนที่ผมจะปล่อยเมาส์ที่ผมคลิกไว้เนี่ย ผมกด Shift นะครับ กด Shift ค้างไว้แล้วผมมาปล่อยตรงกลางนี้ ปึ้ง เห็นไหมฮะ layer มันจะเพิ่มขึ้นมาอีก layer หนึ่ง โดยที่ภาพมันจะเป๊ะเลย มันจะซ้อนกันพอดี วิธีนี้วิธีที่ดีที่สุด คือวิธีที่ดีที่สุดในการก๊อปเพราะว่ามันจะไม่ผ่าน clipboard การผ่าน clipboard มันจะทำให้แรมเราน้อยลงถูกต้องไหม มันจะจำไว้ แต่อันนี้มันไม่จำ คือมันเหมือนกับ pass ไปเลย โดยที่ตรง เป็นเทคนิคหนึ่งที่ทำให้เครื่องเราไม่อืด นะครับ แล้วก็ตรงด้วย โอเค ทีนี้เราลองมาปิดตรงนี้นะครับ สังเกตว่าสองไฟล์เนี่ยมี exposure คือมีความสว่างของภาพต่างกัน นะครับ อีกอันหนึ่งก็จะเป็น นะครับ เป็นแบบนี้ ทีนี้นะครับ ผมจะเอาไฟล์2ไฟล์เนี่ยมาผสมกัน โดย ลบส่วนที่ไม่ต้องการทิ้ง ผมใช้ยางลบครับ ดื้อๆเลยครับ ผมตั้งไว้สักประมาณ 20 นะครับ opacity 20 hardness ผมประมาณนี้นะครับ ผมตั้งไว้ที่ประมาณนี้
นะครับ
ใหญ่ไป
ผมทำไม่ทันครับ ผมกำลัง
ทันไหม
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่เนาะ ถ้าไม่ทันบอกนะครับ ผมมีกองทัพงูเห่าที่จะดูแลอยู่ข้างหลังครับ ผมเอามาจากเชียงใหม่ด้วย <laughs> นั่งยิ้มทำหน้าหล่ออย่างเดียวไม่ได้นะครับ มาที่นี่ครับ เสียตังค์แล้วยังต้องใช้แรงงานอยู่นะครับ โอเคนะ
ทำสองใบให้มันซ้อนกัน
โอเค ผมใช้ประมาณนี้นะครับ แล้วใช้ยางลบนะครับ โดยที่ผมจะลบ layer ข้างบนทิ้ง ในส่วนที่ผมไม่ต้องการ เห็นไหม อันนี้คือถ้าเกิดผมปิดอันนี้ออกนะครับ เราจะเห็น layer ที่เราต้องการ กับอันนี้ layer ที่เราซ้อนเข้าไป ผมว่า layer ที่เราซ้อนเข้าไปเนี่ย อยู่ layer ข้างบนเนี่ย ไฮไลท์มันก็ ตัว shadow ค่อนข้างที่จะชัดเจน แต่ว่าตัวไฮไลท์เนี่ยอาจจะหายไปนิดนึงในส่วนข้างล่างนะครับ ผมก็เลยใช้ วิธีนี้ ผมลด เพิ่มก็คือบอใบไม้กับลอลิงนะครับ
เอา
ลองกดดูเนาะ
สว่างลง
อาจจะลดเพิ่มขนาดได้ แต่ผมมีอีกวิธีหนึ่งนะ ผมมีวิธีหนึ่งก็คือกด Ctrl กับ Alternate กับ Ctrl พร้อมกัน นะครับ แล้วลากไปทางซ้ายหรือขวา ลองดูครับ
Alternate Control
ลองกด Alternate กับ Control ค้างไว้นะครับ กดพร้อมกันแล้วก็ลากเมาส์คลิกเมาส์ลากซ้ายลากขวา นั่นคือการเพิ่มขนาดของ size brush ได้ อย่างนี้นะครับ
ผมเคยทำได้
อันนี้ก็เร็วนะ อันนี้ผมใช้บ่อย ใช้บ่อยมาก
เดี๋ยวนะครับอะไรบ้างนะครับอินเตอร์
ถ้าเป็น PC กด Alternate กับ Control ครับ Alternate กับ Option หรือเปล่า หรือ Control แต่ถ้า Mac เนี่ยกด Option กับ Control แน่นอน
ไม่เจอ
โอเค นะครับ อันนี้ผมก็จะเริ่มลบในส่วนของ Shadow ตรงนี้ออก เห็นไหมครับ
เราก็ไปหาที่ กด
พอผมลบปั๊บรายละเอียดก็จะโผล่ขึ้นมาทีละนิดทีละนิด โดยที่กล้องปกติมันเก็บไม่ได้แต่ว่าผมใช้วิธี ประมาณนี้ เพิ่ม LUT เข้าไปผมจะลด opacity ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
มันมีหลายวิธีอ่ะ
ขึ้นอยู่กับความถนัดนะครับขึ้นอยู่กับ ขนาดที่เหมาะสมทำไปทีละนิด
ของพี่เขาใช้วิธีลบแล้วก็ไปที่ พอทับเสร็จแล้วก็ลบส่วนที่เราไม่ต้อง ที่เราคิดว่ามันสว่างไปอ่ะออก
โอเค
เอาส่วนโซนนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยที่
เห็นไหม ปิดอันนี้ดูก็ได้
ขึ้นมา
นี่คือภาพที่ผมลบออกมา
มาได้ ทำ
เป็นวิธีหนึ่งที่ใช้ภาพสองภาพในภาพเดียวกันแต่ว่าเราใช้คุณสมบัติของ Camera Raw ในการปรับ Exposure คืออันนึงอาจจะ Under อันนึงอาจจะ Over อันนึงอาจจะพอดี เอาอาจจะใช้3ไฟล์ก็ได้นะครับเอามาผสมกันเอามาใช้วิธีแบบนี้เป็นการที่จะเพิ่ม Dynamic Range ของภาพได้
มันทำไมเป็นงั้นนะ
โอเค ประมาณนี้
เหมือนมันวูบอ่ะ
โอเคไหมครับ ใครไม่ทันบ้างทันนะถ้าทันผมเริ่มตัวต่อไปนะครับ โอเค ผมปิดนะครับ ผมปิดมันหมดเลย แล้วผมไปเริ่มใหม่ อันนี้มันสร้างมา3ไฟล์เลย
มันต้องโค้งขนาดนั้น
ผมเปิดไฟล์ standard นี้ใหม่นะครับ ที่เปิดลากไปที่ Camera Raw มันก็กลับมาที่เดิมนะครับ
ก็สี พอๆกัน
โดยที่ผมกด default ตรงนี้ละ
นี่ปรับให้สว่างอันนั้นสว่างกว่า
ผมก็ไม่ทำอะไร ผม Open มันเฉยๆนะครับโดยที่ผ่าน Camera Raw โดยที่ผมยังไม่ปรับอะไรให้มันกลับมาที่เดิมนะครับ เทคนิคนี้เนี่ยผมเรียกมันว่า level หรือ curve นะครับอาจจะเคยใช้อาจจะเคยได้ยิน นะครับแต่ว่า ตรงนี้คือ level กับ curve เนี่ยเป็นส่วนที่ผมใช้ โดยที่ผมจะเริ่มจากการ copy layer ก่อน Ctrl J นะครับหรือ Command J เพิ่ม copy layer 1 อัน นะครับหลังจากได้แล้วนะครับไปที่ image adjustment แล้วก็ ผมเริ่ม level ก่อนแล้วกันนะครับเลือก level ปุ๊บ มันก็จะมีไอ้ส่วนของ dialog box ตรงนี้โผล่ขึ้นมานะครับ
ใช่ไหม Ctrl L
โอเค เราจะเห็นได้ว่าตรงนี้คือส่วนของไฮไลท์เอ้ยส่วนของ Shadow นะครับเวลาขยับขยับปั๊บมันจะมีผลละในนี้ส่วนของ Mid Tone นี่ส่วนของไฮไลท์นะครับ ผมกดที่ Option ตัวนี้ นะครับ มันก็จะมี Dialog Box โผล่ขึ้นมาอีกอันหนึ่งก็คือ Auto Color นะครับ Correction Option โดยปกติเลยมันจะเลือกไปที่ Enhance Brightness and Contrast นะครับ ในวันนี้นะครับ ในเคสนี้ผมให้เลือกที่ Enhance Monochromatic ตัวนี้ แล้วก็กด จริงๆแล้วลองได้นะครับ ลองอันนู้นอันนี้ได้หมดเลยนะครับ อาจจะไปลองทีหลัง
ไม่ต่าง
ผมกดโอเค นะครับ ทีนี้พอกดโอเคปั๊บเนี่ย ผมลองเลื่อน Mid Tone นะครับ สังเกตไหม ผมเลื่อน Mid Tone จนกระทั่ง ผมคิดว่าพอดี เสร็จแล้วผมกดโอเค อ่ะ เรามาดูว่าเมื่อกี้ผมทำเห็นไหมครับ ภาพต้นฉบับ under ไปนิดหนึ่ง ไม่ใช่ under หรอก นะครับ แต่ว่าอาจารย์แกถ่ายในเก็บของส่วนของไฮไลท์มา แล้วก็เพื่อจะมาทะลวงทะลุทะลวงในส่วนของ Shadow ทีหลังโดยความสามารถของโปรแกรมนะครับ อันนี้ผมทะลวงไปนิดหนึ่ง ภาพที่ออกมาก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับ โดยที่เราสามารถนะครับใช้ยางลบลบในส่วนที่ไม่ต้องการเหมือนเดิม ผมก็ลบของผมไป ถ้าผมอยากจะลบ นะครับ ให้มันกลับมาที่เดิม
อืม
เห็นไหมครับ โอเคไหม
มันเป็นอะไรก็ไม่รู้
ไฟล์สองไฟล์เมื่อกี้ได้ก๊อปกันหมดหรือยังไฟล์ที่ close up นะครับอ่ะให้ส่งผ่านไปส่งผ่าน อาจจะส่งอาจจะมาไว้ข้างหน้าอันหนึ่งก็ได้ส่งถอยหลังไปเรื่อยๆ
ก็เปิดก็คือเปิดให้มันซ้อนปิดก็คือให้มันปิด ถ้ามันปิดมันก็คือมองไม่เห็น ตัวนี้ไม่มีผลเปิดก็คือแสดงผล มันจะทำให้เรารู้ว่า
ไฟล์
ค่าที่เราตั้งไปมันแตกต่างกัน ตรงกลางกันหมด อันนี้มันขึ้นอยู่แล้วแต่คนแล้วว่าใครจะเอา ออกมาประมาณไฟล์เหมือนกันแต่ว่าแต่งออกมาไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันสักคน มันแล้วแต่ขึ้นอยู่กับคนแต่ง
โอเคนะครับ การใช้ curve ผมเอา layer นี้ทิ้งก่อนนะครับ ผม Copy Layer ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอ Copy Layer เสร็จปั๊บผมก็ไปเมื่อกี้ไป Level ใช่ไหม
โยเหรอ
โอเค ผมมาที่ Curve นะ
โยเหรอ
ผมลองดู
อัดโย
ผมไปที่ Curve เนี่ย
แสงผมไม่เข้าเลย
ตัว Curve เนี่ยมันก็จะมีอะไรเล่นอยู่
แสง
หลายอย่าง เรากด Option มันก็จะมีตัวนี้เหมือนกันนะครับ
นินทาคนอื่นไม่เข้ากัน โอ้ยแย่เลยอ่ะ
มีส่วนนี้เหมือนกัน แต่ว่าตัว Curve เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่
นินทาใครไม่ได้เลย
นะ พิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือส่วนที่ผมเคยใช้แล้วผมใช้บ่อยๆก็คือตรงนี้ครับ สังเกตตรงนี้นะครับที่เป็นรูปนิ้ว นะครับ ผมกดรูปนิ้วมาเนี่ยผมกดรูปนิ้วให้มันบุ๋มเข้าไปนะครับมันจะเป็นสี่เหลี่ยม แล้วผมเลือกในส่วนที่เป็น ที่ผมต้องการนะครับ สมมุติว่า ผมต้องการให้ส่วนของ Shadow ตรงนี้สว่างขึ้น ผมกดเลือกปริ้งแต่ผมยังไม่ได้ไปไหนนะครับ ผมอยู่ที่เดิมนะครับ ผมกดเมาส์ค้างไว้ จะสังเกตได้ว่ารูปเมาส์มันจะเป็นมือที่มีลูกศรเล็กๆ บวกขึ้นบวกลงเห็นไหม นะครับ ผมดึงขึ้น ผมดันมันขึ้นโดยที่ผมยังคลิกเมาส์นะครับ จะสังเกตได้ว่ามันสว่างขึ้นทีละนิดทีละนิด โอเค ผมพอใจตรงนี้ละ ถามว่าทำอีกจุดหนึ่งได้ไหม ได้ครับ งั้นผมทำส่วนของไฮไลท์ตัวนี้ให้สว่างเลยแล้วกัน ผมดึงขึ้น ทำในหลายจุดได้ไหม ได้ครับ โอเค นะครับ นี่เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่สามารถปรับโทนหรือน้ำหนักของภาพได้นะครับ โดยการใช้ Level และ Curve อันนี้ต้องไปลองปรับใช้ดูนะครับ ผมจะสอนแค่ ผมจะแนะนำในส่วนที่เครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือมันใช้อะไรได้เท่านั้นเอง นะครับ
มีเรื่องคนเอา
โอเค ถ้าสมมุติว่า